ผู้ใดเป็น เป็นหิด เป็นกลาก เป็นเกลื้อน เป็นหูด เป็นตาปลา หายง่ายๆด้วยกระเทียมครับ สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนที่เกียรติติดตามรับชมอยู่ทาง ลูกทุ่งอินเตอร์ นะครับ มื้อนี้ ผมจะมาแนะนำ คุณสมบัติของกระเทียมที่เรากินทุกมื้อนี้ละกระเทียมบ้านเฮาเนี่ยครับ หัวใหญ่หัวน้อย หัว เทียมหัวใหญ่นี่เป็น กระเทียมจีนนะครับ คันเป็นของคนไทยก็จะเป็นอันน้อยๆ ครับ หัวเรียบๆรีบๆนะครับ น้อยๆ แต่ว่าคุณสมบัติ คือกันนะครับ คุณสมบัติคือกัน ใส่มาแล้วครับ ลองมาแล้วกับตัวของนี่แหละ เป็นตาปลานะครับ เป็นตาปลา เป็นหูดนะครับ แล้วเป็นเชื้อราในลมลมผ้านะครับ ลมผ้าต่างๆ เป็นกลากเป็นเกลื้อนนี่ นะครับ ใส่มาแล้วนะครับ วิธีนะครับ ง่ายๆบ่ยากพี่น้อง ง่ายๆบ่ยาก เฮาก็แกะเอาแต่เนื้อข้างในมัน แกะออกเลยครับนี่ แกะเปลือกมันออก ใส่ หัวเดียว กีบเดียวพอครับ กีบเดียวพอ บ่ต้องไปใส่หลาย แกะออกมานี่ แกะออก แกะบ่ได้ก็ใส่มีดนะครับ เฮาก็จะเฮ็ดให้มัน มีน้ำกระเทียมที่อยู่ข้างใน เพราะว่าไอ้ตัวน้ำกระเทียมนี่แหละครับ จะเป็นยา ช่วยฆ่าเชื้อราเชื้อโรคต่างๆที่ ขึ้นนำ ผิวหนังของเรานะครับ เป็นหิด เป็นกลาก เป็นเกลื้อน เป็นตาปลา อันนี้ตาปลาผมเป็นอยู่นิ้วเท้านะครับ อยู่นิ้วตีน อืม บอกง่ายๆซะ อยู่นิ้วตีน เป็นโดนเติบแล้วล่ะ โดนบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าเคยใช้อันนี้ทากลากนะครับ ทาขี้กากนะ แล้วมันเซานะครับ มันกำลังเริ่มขึ้น ทากลากทาเกลื้อนแล้วมันเซาในความสกปรกของเรานี่ล่ะ นำ เหงื่อไคลของเราแล้วมันเป็น ก็เลยลองปาดแบบนี้ครับ ผมปาดแบบนี้เนาะ ปาดเอา นี่เนื้อข้างในมันให้มันเห็น ให้มันเห็นตัวเนื้อข้างในมันนะครับ แล้วก็เราสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้น้ำมันออก จะบีบจั่งซี้ก็ได้ครับ บีบ บีบให้มันน้ำมันซึมออกมาจักหน่อย แล้วก็ เอามีดขูด ขูดครับ ขูด ขูดให้มันมีน้ำ หรือว่าจะเอาไปทุบก็ได้นะครับ เมื่อเราได้น้ำกระเทียมแล้ว เราก็ ตรงสมมุติว่าเป็นแผลเนาะ อ่า เป็นเชื้อรา เป็นกาก เป็นเกลื้อนอยู่ หม้องใดก็ช่างนะครับ เราก็ใช้ แนวขูดจักหน่อย ขูดผิวหนังเรา ให้มัน อ่า ให้เกล็ดให้หนังมันลอกออก ให้มัน เพื่อจะให้น้ำกระเทียมนี่เข้าไป ฆ่าเชื้อราโดยตรงนะครับ สมมุติว่าผมเป็นอยู่หม้องนี้ผมก็ใช้มีดใช้หยังขูดก็ได้นะครับ ใช้เล็บเรานี่ล่ะขูดขูด เราเกามันก็คันอยู่แล้ว พอนั้นแล้วแล้วก็ได้ที่นะครับ เอาใส่นี่จึ๊บทาเลยครับทาส่ำนี้แหละ ทา ทาเท่าใดก็ได้โดนมาได้ก็ได้ครับทาจนกว่าเราสิ พอใจพู้นล่ะ หลังจากนั้นมันก็สิแสบเดะ เพราะว่า กรดจากกระเทียมนี่สิเข้าไปสัมผัสกับผิวหนังของเรามันก็จะมีรสแสบแสบๆคันๆนะครับ ผม บ่ได้ทาโดย อ่า เขาเรียกว่า บ่ได้ความรับผิดชอบปานใดนะครับ คิดอยากทายามใดก็ทา นะครับ ผ่านไปสองมื้อจั่งมาทาก็ก็ก็มีนะครับ แล้วก็ ลืมคาวจั่งมาทาก็มีนะครับ แต่ทาไปทามามันเป็นผลครับ มันเป็นผลแล้วมันได้ผล มันหายบัดนี้ ก็เลยงึดนะครับ งึดอัศจรรย์กับกระเทียมนะครับ คุณสมบัติดีๆแบบนี้ก็เลยนำมาบอกต่อพี่น้องลองเบิ่งนะครับ รับรองว่า อ่า บ่ผิดหวังนะครับ ผู้หญิงผู้ชายเด็กน้อยใส่ได้หมดนะครับ อยู่นำแอบขานำ นิ้วถอกนิ้วเท้านำตนนำโตเราใส่ได้หมดครับ ถ้าเช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่งก็พอนะครับ ถ้าผู้แบบสม่ำเสมอมีวินัยเนาะ ผู้มีวินัยคิดพ้อยามใดก็ทา กีบเดียวนี่ ใช้เป็นสองสามคนสิบคนก็บ่หมดแม่นบ่ เราก็ทาส่ำนี้ล่ะพอแม่นบ่ มื้อใหม่มารอบใหม่มาก็มาขูดออก ขูดจั่งซี้ ขูดหน้ามันออก ทาอีกนะครับ หม้องเก่าเฮ็ดคือเก่า เกาแผลให้มันเป็นแผลจักหน่อยแล้วก็ทา ครับ แค่นั้นนะครับ รับรองว่าบ่ผิดหวังแล้วก็เห็นผล ถ้าเห็นผลจั่งใดดีจั่งใดก็บอกต่อต่อกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดี นอกจากจะเป็นอาหารของคนไทยแล้วนะครับ ปรุงรสเฮ็ด ข้าวตอกข้าวต้มเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังหลายหลายอย่างเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ขาดบ่ได้กระเทียม แล้วมันยังมีคุณสมบัติในสมุนไพรนะครับ บอกต่อกันไป เป็นหิดเป็นกลากเป็นเกลื้อนนะครับ สมุนไพรไทยกระเทียมครับ ซอยได้ครับ